สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ที่วัดธรรมมงคลนะครับ สุขุมวิทร้อยหนึ่งพระโขนงกรุงเทพนะครับวัดของหลวงพ่อ วิริยังสิรินทโลนะครับเพื่อพาทุกท่านมาชม เจดีย์นะครับ ว่ากันว่า สูงที่สุดนะครับในประเทศไทยนะครับนั่นคือพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งมีความสูงถึงสิบสี่ชั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวพาไปชมภายในวัดกันครับ นี่ครับภายในบริเวณวัดก็ เจอรูป ของหลวงพ่อวิริยังนะครับสิรินทโยนะครับพระเดชพระคุณท่านสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะครับ ให้ศรัทธาสาธุชนทุกท่านได้กราบไหว้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปกราบพระก่อนนะครับก่อนที่จะ ไป กราบพระในพระอุโบสถ นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่มองเห็นนั่นก็คือพระอุโบสถของวัดธรรมมงคลนะครับ เดี๋ยวจะพา เดินขึ้นไปชม พระประธานในพระอุโบสถกันนะครับว่ากันว่าสวยงามเหมือนกันนะครับ พาเดินขึ้นไปพระอุโบสถกัน เป็นพระอุโบสถแบบเรียบๆง่ายๆนะครับ เข้าไปในพระอุโบสถก็จะเห็นเลยนะครับนี่แหละครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับที่เรียกกันง่ายๆนะครับ หรือชื่อเต็มๆว่า หลวงพ่อพระพุทธสุพิโนภาสศาสดานะครับเรียกยากสักหน่อยนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากนะครับ ภายในยังมีภาพวาดพระเกจิอาจารย์ ต่างๆมากมายนะครับ ถือว่า ทำได้สวยงามเหมือนสวรรค์เลยนะครับสำหรับ พระอุโบสถวัดธรรมมงคล นี่นะครับ มีพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติต่างๆนะครับอยู่ภายใน พระอุโบสถเป็นภาพวาดนะครับ นี่ครับคือหลวงพ่อ พระประธานในพระอุโบสถนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือพระเกจิอาจารย์ต่างๆครับเป็นภาพวาด ฝาผนังพระอุโบสถเลยนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพระอุโบสถที่ สวยงามนะครับเหมือนสวงสวรรค์เลยครับข้างบนนะครับมองขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ถนนสุขุมวิทร้อยหนึ่งนะครับ พระโขนงกรุงเทพนะครับ วัดธรรมมงคล นี่นะครับหลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นหยกเขียวหรือเปล่านะครับ เพราะลืมถามพระคุณเจ้าดูนะครับ แต่ถือว่าเป็นเป็นพระที่องค์ใหญ่มากนะครับ เรียกกันง่ายๆก็คือหลวงพ่อใหญ่นะครับ มีโอกาสได้ กราบพระประธานนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ หลวงพ่อใหญ่พระพุทธสุพิโนภาสศาสดานะครับ พระประธาน ในพระอุโบสถวัดธรรมมงคลนะครับ มองระยะไกลเหมือนกับ หินนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นหยกเขียวละครับ บังเอิญก็ลืมถามพระคุณเจ้าที่วัดนะครับ มาดูรอบๆพระอุโบสถ ไปก่อนนะครับภายในนะครับ นอกจากรูป พระเกจิอาจารย์แล้วนะครับ ก็ยังมีรูปของ ท่านที่ บริจาคที่ดินให้วัดนะครับ นี่นะครับผู้ที่ถวายที่ดินให้สร้างวัดนะครับ ที่ฝาผนังพระอุโบสถนะครับ มีรูปวาดไว้ด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านที่มาทำบุญได้ทราบนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวมาชมเจดีย์กันนะครับ ที่ว่ากันว่าสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ สำหรับวัดธรรมมงคลนั้นครับเป็นวัดราชนะครับ ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า โดยสมเด็จพระญาณ วชิโรดมนะครับ หรือว่าหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลนะครับ ภายในวัดก็จะมี พระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับ สูง สิบสี่ ชั้นนะครับ จำลองแบบมาจากพุทธคยา ว่ากันว่าเป็นเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ภายในก็ประดิษฐานพระเกศาธาตุ พระอุรังคธาตุ และพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งอัญเชิญมาจาก ประเทศบังคลาเทศแหละครับ และภายในยัง ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกเขียวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ พระพุทธมงคลธรรมศรีไทยนะครับ และยังมี พระวโลกิเตศวรพระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ แกะสลักด้วยหินหยกเขียว จากประเทศแคนาดานะครับ โดยช่างชาวอิตาเลียนนะครับ นี่นะครับก็เป็น วิริยะมงคลมหาเจดีย์นะครับ ที่ว่ากันว่าสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่วัดธรรมมงคล เสียดายวันนี้ไม่เปิดให้เข้าไปชมนะครับ ก็เลยไม่ได้ ถ่ายภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันถ่ายรอบนอกมานะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด ทางวัดยังไม่ไม่เปิดให้เข้าไปชมข้างในนะครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูให้ชมกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับ วัดธรรมมงคลนะครับ ว่ากันว่า มีเจดีย์ที่สวยงาม สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ สิบสี่ ชั้นนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ